ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกม Saint Seiya ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ 100% นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของ Saint Seiya นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำการบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ไม่รู้นะครับ เหมือนผมนั่นเองนะครับ คือต้องขอบคุณคนดูมากๆเลยนะครับ ในไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ พอดีว่ามีคนถามมานะครับ เกี่ยวกับตัวของระบบต้นไม้นะนี่เลยนะครับ ต้นพิภพว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะครับเนี่ยซึ่งถ้าใครที่ไม่ได้สังเกตเหมือนผมเนี่ยนะครับ คือก็อาจจะอัปเกรดมั่วตัวไปเลยนะครับอย่างผมเนี่ยผมตอนแรกเนี่ยผมอัปเกรดมั่วไปเลยนะครับ ว่าอันไหนมันอัปเกรดได้แล้วก็อัปเกรดอันนั้นไปใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ คือตัวของระบบต้นไม้เนี่ยนะครับ มันจะแบ่งแยกนั่นเองนะครับ คืออย่างเช่นตัวของสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวของ Saint แถวหน้านะครับ จะเป็นโบนัสเพิ่ม status ให้กับ Saint แถวหน้านะครับผมซึ่งเวลาที่เราทำการอัปเกรดไปปุ๊บเนี่ยนะครับคือไอตัวของ stat ตรงเนี้ยนะครับมันจะไปให้กับตัวของ Saint ที่อยู่แถวหน้านั่นเองนะครับผมทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่าทีมของเราเนี่ยนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยคือเราใช้เป็นตัวละครอะไรบ้างนะครับอย่างผมเนี่ยผมใช้เป็นแถวกลาง2ตัวนะครับแถวหลัง2ตัวนะครับหรือคือผมอาจจะต้องเน้นตัวของแถวกลางกับแถวหลังนะครับแถวหน้าเนี่ยคือใช้แค่ตัวเดียวไงนะครับอาจจะยังไม่ต้องเน้นเยอะนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้คือจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับบวกกับว่าเราจะได้ stack เยอะขึ้นด้วยนะครับประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปดูทีมตัวเองก่อนนะครับก็จะแบ่งเป็นตัวของ Saint แถวหน้านะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ Saint แถวกลางนะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Saint แถวหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นตัวของการโจมตีกายภาพนะครับสีแดงก็จะเป็นการโจมตีเวทนะครับแล้วก็สีเขียวนะครับจะเป็นโบนัสเพิ่มให้กับ Saint ทั้งหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวของไอเทมเนี่ยนะครับถ้าใครที่เปิดมาเยอะนะครับอาจจะมีไอเทมอัปเกรดไปพอถูกไหมนะครับทีนี้เราจะอัปเกรดอะไรยังไงนะครับถ้าแบ่งสมมติว่าถ้าเราทำการอัปเกรดตัวของ Saint ที่เราต้องการเนี่ยมันตันแล้วนะครับอย่างเช่นผมอัพแถวกลางเนี่ยมันตันแล้วนะครับมันอัพต่อไม่ได้ละอะไรเงี้ยคือมันต้องใช้ตัวของแต้มเนี่ยถึง900นะครับถึงจะอัพต่อได้ถูกไหมนะครับถ้าแต้มไม่เหลือนะครับเราจะไปอัพอะไรต่ออะไรยังไงนะครับก็ ให้ทุกคนเนี่ยมาอัพตัวของพวก damage กายภาพหรือว่า damage เวทนั่นเองนะครับซึ่ง 2 อันเนี้ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยนะครับมันคือสายอะไรนะครับวิธีการดูเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดที่ตัวละครของเรานะครับตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาตรงพลังนะครับตรงนี้เลยนะครับซึ่งไอคอนต่างๆเนี่ยเราสามารถกดดูได้นะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นนักเวทนะครับแล้วก็เป็นตัวละครแถวหลังนะครับแล้วก็ตัวของพลังโจมตีเนี่ยจะเป็นพลังโจมตีพลังจิตนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวของเวทนั่นแหละนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นตัวของ Sanctuary นะครับผมหรือก็คือเป็น Gold Cost ของอาร์ติน่านะครับประมาณนั้นนะครับก็จะมีสายบอกอยู่อะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้นะครับเราสามารถมาเช็คได้นะครับอย่างตัวของซากะร่างมืดนะครับคือถ้าเรามาดู skill เนี่ยเขาก็จะบอกว่า M เวท P damage ใช่ไหมนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยคือมันวัดผลอะไรมากไม่ได้นะครับเราจำเป็นที่ต้องมาดูตรงนี้นะครับซึ่งตัวของซากะเนี่ยจะเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับผมทีนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยนะครับคือเป็นสายอะไรถูกไหมนะครับก็ให้ไปอัพสายนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เราทำการอัปเกรดตัวของ stat เนี่ยนะครับเราก็จะได้โบนัสมานั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็จะทำให้ตัวของ Saint ของเราเนี่ยนะครับคือเก่งขึ้นไปอีกนะครับก็ถ้าหลังจากที่เราทำการอัพไอ้พวกนี้มันเสร็จแล้วใช่ไหมนะครับก็ให้ไปอัพตัวของโบนัส Saint ทั้งหมดละกันนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งมันอาจจะเก็บตัวของแต้มตัวเนี้ยได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ตัวของต้นกำเนิดแห่งโลกนะครับตรงนี้นะครับถ้าใครที่เก็บตัวของแต้มครบ 6,000 แต้มแล้วเนี่ยนะครับผมจะแนะนำว่าให้มาอัพตัวของคีก่อนนะครับอันนี้เลยนะครับคือจะเป็นการเพิ่มตัวของ critical ให้กับตัวละครทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้น 10% นะครับหรือคือตัวละครของเราเนี่ยจะมีโอกาสตีติดคีได้แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของระบบต้นไม้นั่นเองนะครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยนะครับคือเก่งขึ้นนะครับเราก็สามารถเช็คได้นะครับนี่นะครับโบนัสที่เพิ่มมานะครับเราได้มาเท่าไหร่นะครับก็จะแบ่งเป็น2สายนะเป็นกายภาพกับตัวของเวทนะครับมีทั้งแถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะครับนี่นะครับตัวของพลังเวทก็เหมือนกันนะครับแถวหลังแถวกลางนะครับแถวหน้าอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถมาดูได้เลยนะครับว่าบวกให้เท่าไหร่อะไรยังไงนะโอเคครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของการอัปเกรดนะครับระบบต้นไม้พิภพนะครับก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ตัวของทีมของเราเนี่ยนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็รู้ข้อมูลมาจากคนดูอีกทีนึงนะครับผมก็เลยทำคลิปแชร์ให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าหากใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ